Nania ผจญภัยตอนที่เท่าไหร่นะ
13
ตอนที่13ถึงไหนแล้วอะเราคุยกันถึงไหนแล้วนะ
ตอนที่13แล้วก็ดาวสิ
ตอนที่ 13ตอนที่13ตอนที่
13
Nania พาเหล่ามังกร พานางฟ้าและเมดูซ่าหนีออกจากเมืองใหญ่บาบิลอนเพราะเมืองนั้นพระราชาขี้โกงใช่ไหม
เพราะ
ใช่
พวก
พระรา
เขาเนี่ยไม่ควรเขาไม่ควรเป็นพระราชาแล้วเพราะเขานิสัยไม่ดีเขาจะฆ่ามังกรเขาจะโกหกทุกคนเพราะเขาจะฆ่ามังกรที่เขามีมิตร
เขาโกหก ใช่มังกรเป็นเพื่อนเป็นมิตรของเรา
บางมังกรบางตัวก็อาจจะมีมิตรกับไม่มีมิตรก็ได้อาจจะฆ่าคนเลยก็ได้
ใช่ บางตัวอาจจะดีบางตัวอาจจะไม่ดีแต่เราไม่ควรฆ่าเขาใช่ไหม
ใช่เพราะเขาเราต้องปราบเขาเพื่อเราต้องเลี้ยง
ใช่ เราไปฆ่า monster ดีกว่า monster ชั่วร้าย โอเคหลังจาก Nania ออกมาจากเมืองบาบิลอนตอนนี้ Nania ก็ยืนอยู่บนมังกรที่กำลังบินอยู่อย่างสูงและอย่างใหญ่โต Nania กับมังกรก็ผจญภัยกันไปเรื่อย แต่ระหว่างทางนั้นเอง Nania ก็ ไปบนเกาะเกาะหนึ่ง เกาะนั้นเป็นเกาะที่อยู่จากฝั่งมากๆซึ่งรอบกว่าจะมาถึงเกาะเนี่ยต้องบินอย่างน้อย3 วัน 3 คืน ซึ่งมันไกลมากๆเลย ซึ่งจะไม่มีมนุษย์คนไหนหรือเรือขี่เรือมาถึงได้เลย
เพราะมัน
Nania บอกว่าเฮ้ย
ไกล
ไกลจากแผ่นดินมาก
จาก
ไกลจากเมืองไกลจากทุกอย่างหมดเลย
โอ้โห
Nania ก็เลยไปเรามังกร เราบินไปที่เกาะนั้นดีกว่าอย่างน้อยตรงนั้นก็ไม่มีใครมาแน่นอน
ถ้าพายเรือเนี่ยเมื่อยแขนก็ตายหมด
ใช่เป็นปีๆก็ไม่ถึง
ต้อง ต้องบินกับมังกรต้องไปปราบมังกรมาให้ได้ก่อนสิ
ใช่พอนาเนีย
ถึงมันจะได้ไม่เหนื่อย
โอเคทีนี้พอ Nania ขี่มังกรมาถึงเกาะแห่งนี้ ซึ่งตอนแรกๆ Nania ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติก็เหมือนเกาะทั่วไปมีต้นไม้มีหญ้ามีทุกอย่างเลย
มีต้นมะพร้าว
แต่พอ Nania ลองเดินเข้าไปเรื่อยๆและลองสำรวจรอบเกาะ แล้วเจ้ามังกรก็บินขึ้นไปแล้วก็สำรวจรอบเกาะทันใดนั้นเองมังกรก็เจอ มังกรอีก ตัวหนึ่งเฮ้ย พี่มังกรเราเจอมังกรอีกแล้ว แล้วพอบินไปโอ้ยตรงนั้นก็มีมังกร ตรงนั้นก็มีมังกรเฮ้ยทำไมเกาะนี้มีแต่มังกรเยอะไปหมดเลย
โอ้โหป่าไม่ไหวหรอก
นา Nania ก็เลยบอกว่า เฮ้ยหรือว่าที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของมังกร เป็นเกาะมังกรหรือเปล่าเกาะมังกรในตำนาน
ใช่แล้ว
ใช่แล้วที่นี่ต้องมีที่อยู่มีเหล่ามังกรอยู่กันเยอะแยะแน่เลย
ก็ว่าอยู่ทำไมถึงมันมีมังกรเป็นแสนตัว
ทีนี้ ของเรามีมังกรดำสองตัวมีเจ้าเลสเจ้าบูแล้วก็พิงกี้ใช่ไหม
สามดิมังกร
เราไปช่วยสีดำมาสองตัว ตอนสุดท้าย จำได้ยัง
จำได้แล้ว
เป็นห้าตัว
มอริซ่ากับนางฟ้า
นางฟ้าด้วยโอเคทีนี้ห้ามังกรหนึ่งนางฟ้า หนึ่งเมดูซ่าและหนึ่งนักผจญภัยก็พากันเดินเข้าไปกลางเกาะ
เมลิซ่า หนึ่งแล้วผจญภัยก็คือน้อง Nania
Nania ทีนี้พอไปกลางเกาะ Nania ก็เห็นเหล่ามังกรเยอะแยะไปหมดและไม่เพียงเท่านั้นมังกรบางตัว อะไร
ถ่ายต่อดี
ฮะ อะไรและทีนี้พอ Nania เดินไปที่ ก็เจอเหล่ามังกร ทันใดนั้นเองมังกรบินมารอบๆเป็นสิบเป็นร้อยตัวเลยบินมาที่แก๊ง Nania เหล่ามังกรก็บินมาใกล้ๆพวกเจ้าเป็นใครกล้าบุกรุกเกาะมังกรของข้าหรือไง มังกรที่แปลงเป็นมนุษย์อยู่ข้าง Nania ก็เลยแปลงร่างเป็นมังกร ปุ๊บทุกคนทั้งห้าตัวกลายเป็นมังกรห้าตัวพวกข้าก็เป็นมังกรข้าติดตามนักผจญภัย Nania เพราะเขาเคยช่วยชีวิตฉันไว้ ตอนนี้ข้าติดตามท่าน Nania มา ที่นี่คือที่ใดกัน มังกรยักษ์ตัวใหญ่ อายุเยอะอยู่ตัวหนึ่งบินลงมาซึ่งปีกมีแต่รอยขาด
แล้วมันกี่ขวบ
เป็นพันปีเลย
โอ้
ปีกมีรอยขาดรอยไหม้รอยต่อสู้เยอะแยะบินลงมาผุบผุบผุบทันใดนั้นเองมังกรก็รวบแขนฟุบรวบปีกดิรวบปีกปุ๊บแล้วแปลงร่างเป็น มนุษย์ลงมา พวกท่านเป็นมังกรแล้ว มาที่นี่ได้ยังไงพวกท่านรู้ที่นี่ได้ยังไง มังกรก็บอกว่าข้าก็ไม่รู้ข้าก็บินมาเรื่อยๆแล้วมาเจอเกาะแห่งนี้
ก็บินมาเที่ยวอยู่เฉยๆก็มาเจอเกาะ
ใช่ บินมาเที่ยว แล้วท้าวมังกรก็บอกว่าที่เนี่ยเป็นเกาะแห่งมังกรเราชาวมังกรเนี่ยอาศัยอยู่ที่เกาะนี้ งั้นข้าขอเชิญพวกเจ้าเพราะพวกเจ้าก็เป็นมังกรไปที่ถ้ำสิเดี๋ยวข้าจะพาไปดู ว่าพวกเราอยู่กันที่นี่ยังไง
อือหือ หนูกลัวมังกรมากเลย
เออแล้วก็เท่ามังกรก็เลยเดินพาห้ามังกรไปแล้วก็
หนูก็เลยเอาพลังไฟมาโคตรมึนเลย
Nania ยังไม่ต้องใช้หรอก Nania ก็เดินตามเมดูซ่าก็เดินตามมา
ก็มันมืด
นางฟ้าก็เดินตามมาด้วยทั้งคนพาเข้าถ้ำซึ่งถ้ำเนี่ย
คือเอาไฟมา
จะมองไม่เห็นถ้ำง่ายๆทุกคนเดินไปเอ๊ะแล้วมันถ้ำอยู่ตรงนะ ถ้ำมังกรก็บอกว่าถ้ำเนี่ยถ้ำพิเศษ ทุกคนทั่วไปจะมองไม่เห็นหรอกไม่งั้นข้าจะหลบตา จากทุกคนที่เดินทางมาได้ไงว่าไม่ให้มีใครเห็น ไม่ให้ใครรู้จักถ้ำที่นี่ ต้องเป็นเผ่ามังกรเท่านั้นที่มองเห็น ทันใดนั้นเอง
ฮะ
เท่ามังกรก็เลยไล่คาถาหงมิ่งมงมิ่งมงมิ่งมงมิง
โอ้โหมัวแล้ว
ทำให้ Nania มองเห็นถ้ำมังกร นางฟ้าก็มองเห็นถ้ำมังกร
เหมือนซ่า
และ โมเดซ่า ก็มองเห็นถ้ำมังกรส่วนมังกรทั้งห้าตัวของเราเห็นอยู่แล้ว
เห็นถ้ามังกรศึกษา ใช่เพราะพวกเขาเป็นมังกรไม่ใช่แค่มนุษย์เลย
ทุกคนก็เดินเข้าไป ใช่แล้วพวก ทั้งหมดก็เดินเข้าในถ้ำ พอเดินเข้าไปทุกคนก็ตกใจเพราะในถ้ำเนี่ยกว้างมากและมีเมืองอยู่ในถ้ำเป็นแบบใหญ่โตเลย โอ้พวกท่านอยู่นี่เอง ข้าชักชอบที่นี่แล้วสิมังกรก็เริ่มพูดแล้วมังกรก็ มนุษย์มังกรก็แปลงร่างเป็นมังกรแล้วบินเข้าไปในถ้ำไปดูเมือง ที่อาศัยของเรามังกรฟุบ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  Nania เดินเงียบมาตั้งนาน
ก็จะเงียบ
เอ๊ะ หรือว่าเราจะให้มังกรอยู่ที่นี่ดี เพราะว่าถ้าเราไปผจญภัยเนี่ยมังกรจะเป็นอันตรายแน่เลยบางคนชอบมังกรบางคนไม่ชอบมังกรใช่ไหม เอ๊ะ
ก็ใช่นะแต่เราต้องพาไปเพราะ เราเดี๋ยวเราก็จะไปไหนไม่ได้อีกเลย มันก็จะช้า
เหรอท่านก็บินได้ไง
ไม่มีปีกเลย
เมืองฟ้า นางฟ้าก็บินได้ไง
แปลว่าเป็นมังกรไม่ได้นางฟ้าคือนางฟ้า
ไม่เป็นไรเราจะเห็นแก่ตัวไม่ได้ เราต้องถามมังกรก่อนว่าเขาอยากอยู่ที่นี่ไหมเพราะว่าถ้าไปผจญภัยกับเราเนี่ยมังกรจะเป็นอันตราย
ก็หนูก็คิดอย่างนั้นน่ะ
หลังจาก โอเคทีนี้หลังจากทุกคนคุยกันเสร็จแล้วผู้เฒ่าก็บอกว่างั้นพวกเจ้าไปพักผ่อนกันเถอะ แล้ว Nania ก็กลับมาพักผ่อนซึ่งผู้เฒ่าก็เตรียมบ้านไว้หลังหนึ่งให้เหล่า Nania กับเพื่อนนักผจญภัยมาพักผ่อน
แล้วหนูเอาผ้าห่มคลุมตัวตัวเอง
ยังระหว่างเข้ามาในบ้านหลังจากกินข้าวกันเรียบร้อยแล้ว Nania ก็เลยบอก เปิดประชุม Nania ก็เลยบอกว่าข้าเห็นว่าที่เนี่ย เป็นที่อาศัยของเหล่ามังกร พวกเจ้าเป็นมังกรเนี่ย การจะไปผจญภัยกับข้าเนี่ยมันอันตราย ฉะนั้นข้าไม่ห้ามเจ้าและข้าไม่บังคับพวกเจ้า เจ้าจะอยู่กับข้าหรือท่านหรือเจ้ามังกรจะอยู่ที่เกาะมังกรนี้ก็ได้ เพราะว่าข้าจะไปผจญภัยเมืองต่อไป ไปยังที่ต่างๆซึ่งพวกเจ้าอาจจะเป็นอันตราย ซึ่งเหล่ามังกรก็หันหน้าบอกว่ามังกรดำสองตัวก็บอกว่า ท่าน Nania ข้าอยากอยู่ที่เกาะมังกร ที่นี่มันเงียบสงบไม่ต้องฆ่าฟันกันข้ามีเพื่อนด้วย Nania ก็บอกว่าได้สิเจ้าดำเจ้าทั้งสองตัวสามารถไปอยู่กับที่นี่ได้เลยข้าไม่ห้ามเจ้า ว่าแล้วเจ้าดำสองตัวก็มากอดกับทุกคน แล้วก็เดินออกไป บอกลาเสร็จแล้วก็เดินออกไปทีนี้เหลือพิงกี้ เจ้าเลสเจ้าบู ทุกคนก็มองหน้ากัน เจ้าบูกับเจ้าเลสก็คุยว่าเจ้าบู เราจะเอายังไงดีท่าน Nania เคยช่วยชีวิตเรา แต่ที่นี่มันน่าอยู่นะพวกเราไม่ต้องไปผจญภัยพวกเราไม่ต้องมีอันตราย ท่าน Nania ก็ไม่ต้องปกป้องเราด้วย เจ้าโบเลสกับเจ้าบูกำลังคิดอยู่เจ้าพิงกี้ก็บอกว่า เจ้าไปเถอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าจะคอยดูแล Nania เอง ส่วนเจ้าเรดกับเจ้าบูท่านไปอยู่ในเกาะมังกรเถอะ เจ้าเรดกับเจ้าบูร้องไห้ข้าไม่อยากไปข้ารักท่าน Nania ส่วนท่าน Nania ก็บอกว่า เจ้าบูเจ้าเรด เจ้ายังน้อยเจ้ายังอายุยังน้อยเจ้าอยู่ที่นี่เลยการไปผจญภัยกับข้ามันอันตราย และ Nania ก็กอดเจ้าเรดเจ้าบู ไปเถอะเจ้าเรดเจ้าบูก็บอกงั้นข้าไปก่อนนะ ทีนี้ เหลือแค่พิงกี้ นางฟ้าแล้วก็เมดูซ่า Nania ก็ถามพิงกี้ว่าพิงกี้ท่านจะอยู่ที่นี่ก็ได้นะ เดี๋ยวข้าก็จะไปพรุ่งนี้แล้ว พิงกี้ก็บอกว่า ไม่ได้ข้าไม่ไปตอนนี้นางฟ้าได้ร่ายเวทมนต์ให้ข้าเนี่ยเป็นเหมือนมนุษย์ไม่มีใครรู้หรอกว่าข้าเป็นมังกร ข้าจะไปกับท่านจะคอยดูแลท่าน ท่านจะได้ไม่เหงาโอเคไหม ยังมีพิงกี้หนึ่งตัว เป็นเพื่อนท่าน โอเค Nania ก็บอกโอ้ดีใจมากเลย Nania เลยกอดพิงกี้เจ้ามังกรสาวไปกับข้า แล้วก็มีนางฟ้าแล้วก็มีเมดูซ่า เพื่อไม่ให้ทั้งเจ้าเล็กเจ้าบูและเจ้าดำ เป็นห่วงมากนักเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเราจะเดินทางกันเลย โอเคไหม เช้าวันรุ่งขึ้น Nania พิงกี้นางฟ้า และเมดูซ่า ก็เดินมาที่ ริมแม่น้ำเพื่อจะเดินทางออกจากเกาะ พิงกี้ก็แปลงร่างเป็นมังกร Nania ก็ขึ้นไปขี่หลังบนมังกรเมดูซ่าด้วยนางฟ้าด้วย แล้วก็บินออกมาเลยโดยไม่บอกใคร เพราะไม่อยากให้ทุกคนต้องเสียใจกับการจากลา Nania ก็บินไปเรื่อยๆแต่ทันใดนั้นเองขณะ Nania บินไปยังท้องฟ้าที่ไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลยอยู่กลางทะเลลึก ทันใดนั้นท้องฟ้าก็มืดครึ้มบูมบูมบูม และอยู่ๆฟ้าก็ผ่ามาที่ Nania ตูม ทั้งพิงกี้ทั้ง Nania
เมลิซ่า
เมดูซ่าและนางฟ้าหายวับฟิต หายไปเลย ทุกคนหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนั้น Nania โอ้ฉันตายแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันไม่รู้ Nania ก็มืดมุดไปหมดเลยมองอะไรไม่เห็น แล้วอยู่ๆ Nania ก็ค่อยๆลืมตาขึ้น ค่อยๆลืมตาขึ้น เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ทำไมฉันกลายเป็นเด็ก เอ๊ะ
เอากับเบบีเฉย
ฉันกลายเป็นเด็กตัวน้อยทำไมเนี่ย Nania ก็นึกฉันมาเกิดในร่างใครเนี่ย ฉันเป็นใคร
แต่ก็มีพลังอยู่
แล้ว Nania ก็เลยเดินไปรอบๆหากระจกเฮ้ย ฉันมาอยู่ในร่างคนนี้ได้ยังไง แต่ทดสอบที่พลังของฉันยังมีไหม พลังยังมีอยู่เลย เฮ้ยฉันมาเกิดในร่างของใครเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
แล้วในตัวฉันอยู่ไหน
Nania งง แล้วตัวฉันอยู่ที่ไหน Nania ตะโกน เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไร
แล้ว
ขึ้น
พิงกี้นางฟ้าเมดูซ่าอยู่ที่ไหน โอ้ จบ พวกนี้มาตอนต่อไป โอเค